สวัสดีครับ Hello Sunday Fishing นะครับ ห่างหายมาจากการทำคลิปหลายวันนะฮะอ้าวไม่หลายเดือนนะฮะหลายเดือนแล้ว แต่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะ เมื่อวานนี้ดักกุ้งแล้วได้ลูกปลาได้ปู ก็เลยอ่าลองเอาปลามาดักกบดูนะฮะ สาเหตุที่ไม่ค่อยได้ออกคลิป เพราะว่าไม่มีที่จะดักนะฮะ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับ ทางบ้านผมนี่ไม่ค่อยจะมีน้ำนะฮะ เมื่อวานฝนตกก็เลยลองไปดักกุ้ง ได้กุ้งก็ได้ปลามา นิดหน่อยฮะ วันนี้ก็เลยเอาปลามาดักกบดู มาลองติดตามดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้กบกลับบ้านหรือเปล่า สวัสดีครับ สภาพไม้ที่เรามาดักไว้นะฮะ มางวดนี้อ่าหมายนี่เคยมาดักที่นะฮะที่เคยได้ไป มางวดนี้นี่ไม่เห็นมีกบกระโดดเลยนะฮะ เมื่อก่อนยังมีกระโดดให้เห็นนะฮะ งวดนี้ไม่มีเลยไม่รู้หายไปไหนหมดครับ โอ้ไม่มีครับ มีหนึ่งตัว <laughs> เป็นลูก กบลูกแอปฮะ อืม ไม่มี นี่ฮะลูกปลาก็ดี ไปดูอีกหนึ่งจุดฮะ นั้นจมน้ำครับ โดดลงไปจมน้ำได้ยังไง ขอดูหน่อยฮะ ลงไปจมน้ำได้ยังไงฮะ อีโอ้ น่าจะหนีไปได้ครับ ผมเอาไม้เสียบ ไม้ปักไว้นะฮะ ยังออกไปได้นะฮะ แห้วซะแล้วฮะ ตรงนี้มีตัวนะฮะ แต่ว่า โดดหลบออกไปได้นะฮะ น่าจะได้ฮะน่าจะตัวใหญ่นะครับตัวนี้ แห้วไปหนึ่งนะครับ ไหม ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะ รู้สึกจะเงียบครับ อืม <laughs> มีแต่ปูฮะ ปูเข้ามาแทนฮะ ไม่มี ไม่มี กบนะ กลายเป็นปูแทนนะ อ๋อ มีแอปหนึ่งตัว มีดักไว้สิบอันนะ ตอนนี้ผ่านไปสามครับเรายังเฝ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ มาดูกันต่อนะฮะ ลองน้ำทางนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า อันแรกรู้เงียบครับ น้ำแห้งหมดแล้วนะ เงียบกริบฮะไม่มีตัวครับ ไม่มีนะฮะ นี่คือมุ้งนะฮะ มุ้งกุ้งที่ผมดักไว้นะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะฮะ อีกอันนะฮะ เงียบกริบเหมือนกันนะ ไม่มีครับ แต่ปลาหายหมดฮะ กบไม่มีเข้าแต่ปลาหายนะ น่าจะดิ้นออกไปได้เอง นี่คือมุ้งอีกหนึ่งอันนะผมมีมุ้งอยู่สองอันนะ หนึ่งอันตรงนี้ฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะฮะมุ้ง ตัวเงินตัวทอง นี่ไง อ่ามีขยับครับ นี่ครับ ได้หนึ่งตัวนะฮะกบ กบหนึ่งหน่วยครับที่ตัวเงินทองจะเล่นของเราซะแล้วนะฮะ เหลืออันสุดท้ายครับ อ่าได้ก่อนอันสุดท้ายนะฮะ ท้ายเราอยู่ตรงไหน นะขยันแต่เช้าเลย นี่ก็มีการเคลื่อนไหวนะ ฮะ <laughs> มาไอ้ดักกบ ไม่มีตัวครับ แค่หนึ่งตัวนะฮะที่เราได้ หลังจากเก็บอุปกรณ์เสร็จนะฮะ เรามาดูรอบดักกุ้งแล้วฮะ ว่าในรอบดักกุ้งเราจะมีกุ้งไหมนะ แห้วหรือเปล่าที่แน่ๆมีปูหนึ่งตัวแล้วที่เห็น โอ้ย เก็บ โอ้ มีอยู่ฮะลูกปลาซิวเพียบเลยครับโอ้โห อ่าใช้ได้ฮะ ใช้ได้ครับใช้ได้ แบบนี้ตัว นี่นะครับ ปลาซิวฮะปลาซิวเข้ากุ้งมีอยู่ฮะแต่ไม่เท่าไหร่ เมื่อวานผมมาดักไปรอบนึงฮะ แล้วก็มีปูฮะ นี่นะครับ จำนวนรวมของ ของมุ้งอันนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะฮะเดี๋ยวนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูหนึ่งอันนะฮะ หมายนี้ถือว่าใช้ได้ครับคราวที่แล้วก็ได้ประมาณนี้นะฮะแต่คราวที่แล้วจะเป็นกุ้งมากกว่านะงวดนี้มีปลาซิวเข้าด้วยนะฮะเหยื่อผมใช้อาหารเหยื่อที่ใช้ตกปลานะฮะช่วงนี้ไม่ได้ออกหมายเลยอย่างที่รู้ฮะคือเนื่องด้วยน้ำมันแห้งครับไม่มีที่จะไปตกนะอันนี้ก็พอได้ครับอันนี้มีกุ้งมากกว่าปลานะมีปูหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรวมให้ดูนะอันนี้ก็ใช้อาหารเหยื่อตกปลานะฮะนี่ครับเมื่อวานได้ประมาณนี้นะฮะประมาณจะได้กุ้งล้วนได้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะรวมสองอันนี้ก็ทอดได้หลายแพแล้วแค่สองอันนี้ก็เหลือกินแล้วฮะสำหรับกุ้งที่ดักหมายนี้อาจจะมีมาซ้ำสำหรับดักกุ้งแล้วก็กบในสระใหญ่อาจจะมาซ้ำฮะเพราะว่ามีตัวหลุดไปหนึ่งตัวนะฮะไม่รู้ว่าตัวที่หลุดนี่จะมีซ้ำเข้ารอบเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะไม่รู้จะเข็ดหรือเปล่านะถ้าไม่เข็ดเข้าก็โอเคฮะเพราะปลาที่ดักไว้ผมยังเก็บกลับนะครับผมไม่ได้ปล่อยมาดูกบที่เราได้กันฮะหนึ่งหน่วยครับหนึ่งหน่วยนี่ก็อยู่เฉยๆครับพอได้กินอ่านี่คือทั้งปลาทั้งปูทั้งกุ้งที่ได้จากรอบนี่ปลาที่ผมเก็บกลับนะครับพอดีลืมไม่ได้เอาถังมาใส่ปลานะรอบสิบอันนะฮะได้แค่กบหนึ่งหน่วยฮะไปสะสมก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลามาดักเพิ่มฮะดักซ้ำฮะโอเคครับผมมีปูอยู่ในนี้อีกสองสามหน่วยนะฮะเดี๋ยวให้ไปเอาออกที่บ้านนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ